ผมเป็นอะไรอะทำไมผมจำอะไรไม่ได้เลย
ฉันจะตั้งชื่อให้คุณว่าทะเล เพราะคุณมาจากทะเล
ผมไม่อยากรู้แล้วว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน ผมอยากเป็นแค่ในทะเลแค่นั้น
เกาะนับดาวจะต้องเป็นของกู
ผู้ชายคนนี้ชื่อนาทีวรรณปรานนท์ พี่ทีเป็นสามีของฉัน
แต่คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะดูแลคุณโมย่าเป็นอย่างดี ทำหน้าที่แทนคุณเอง
ผมไม่ใช่ในทะเล คุณคิดว่าผมจะจำเรื่องระหว่างเราได้งั้นเหรอ
ตัวจริงของคุณ น่ารังเกียจแบบนี้เองสินะ
ทะเลลวง เร็วๆนี้